โอเคค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีอีกรอบหนึ่งนะคะ พอดีเมื่อกี้มีสายเข้านะคะ ขอโทษด้วยนะคะ นิดนึงนะคะ มาค่ะ <clears throat> กินกุ้งกันต่อเลย กุ้งเน้นๆค่ะ นี่ อุ้ย หัวเน้นๆนะ พอดีลูกสาวอ่ะเขากินตัวมันไปแล้วนะคะ แล้วเขาไม่กินหัวเนาะ เขาทิ้งไว้ให้แม่ อืม ขออนุญาต อันนี้ใส่มือได้จ้า อาจจะดูมุมมามไปหน่อยนะคะ แต่ว่า อืม อืม สดด้วยค่ะ อืม มันมีขี้นะคะ เอาขี้มันออกนะคะ อุ้ย นี่ค่ะ น้ำจิ้มแบบ อืม ทำไงจะเห็นน้ำจิ้มคะเนี่ย เอา เห็นไหมเนี่ย อุ้ย เน้นๆนะคะ เน้นๆเลย โอ้ย อืม อืม เน้นๆเลยค่ะ อืม แซ่บนะคะ อืม ผักค่ะ แบบ อุ้ย สดๆ เด้งๆ ดึงๆ <laughs> สดๆเลยจ้า โอ้ย เด้งๆเลยจ้ะ แซ่บๆ อืม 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 อันนี้นะคะ เนี่ย ไซส์นี้เลย ไซส์นี้เลยค่ะ อืม ซื้อมานะคะ เอ่อ โลละสองร้อยแปดสิบนะ แบบ คือมันแบบว่าเด้งดึงเลยนะ เนื้อหวานๆเลยนะคะ อืม แล้วแม่ค้า แม่ค้าค่ะ น่าฮักอีหลี แบบว่า อืม เฮาเลือกบ่เป็นน่ะเนาะ เฮาก็ว่า อ่ะ เลือกให้แหน่จ้า เลือกให้แหน่ ให้เพิ่นเลือกให้ โอ้ย เพิ่นเลือกให้อะค่ะ แบบเด้งๆ แบบเนื้อแน่นๆ แน่นอีหลี แน่นทุกโตนะคะ เฮามาฮอด เฮาก็มาล้าง ค่ะ ล้าง ล้างนะคะ ให้สะอาดนะคะ แล้วก็เอาไปนึ่ง อืม นึ่งนะคะ เนื้อเด้งอีหลีเด้อค่ะ แบบเนื้อนี่แบบ โอ้ย หวานน่ะ เนาะ มันโตบ่ใหญ่แรงอะค่ะ โลข้าวถึก เออ อันนี้ซื้อมาโลแพงนะคะ โลละสองร้อยแปดสิบเนาะ แต่เนื้อนี่แบบ อื้อหือ ดูสิคะ อื้อหือ เน้นๆเลยนะคะ แบบเนื้อนี่หวานๆเลย แบบแน่นทุกโตอีหลี อื้อหือ นะคะ โอ้ย แกะๆค่ะ ข้าแต่หมู น้ำลายแตกแล้วพี่น้อง อ่ะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ข้อยอยากให้หมู่เจ้าได้กินนำ นี่ค่ะ โอ้ย แบบเนี้ยค่ะ แบบเนี้ยค่ะ แกะกรรเชียงมันเนาะ กรรเชียงมันนะคะ พี่น้อง อุ้ย อืม น้ำลายแตกพี่น้อง เบิ่งได้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย ข้อยสิจ้ำแจ่วได้อบัดนี้ ข้อยสิจ้ำแจ่วได้อบัดนี้พี่น้อง แจ่วนี่ค่ะ แจ่ว อุ้ย นี่เนื้อปู แจ่วค่ะ จ้ำลงไปค่ะ จ้ำ จ้ำ จ้ำลงไป อุ้ย แล้วก็ อืม <coughs> อืม ฉุนขึ้นจมูกแจ่ว <chuckles> อืม เนี่ยค่ะ อื้อฮือ เบบี้ เบบี้ <chuckles> อืม เบบี้ผัก ผักเบบี้ อืม อร่อยค่ะ อืม อร่อยมากๆ อืม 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 ก็คุยบ้างบ่คุยบ้างนะคะ เพราะว่าเป็นคนคุยบ่เก่งนะคะ อืม ก็ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ครับ สายชาร์จอยู่ไหนอะลูก ฮะ อืม นะคะ อืม ขอโทษนะคะ แซ่บ แซ่บอีหลีค่ะ โอ้ ว้าว พี่น้อง อือ โอ้ย อือ ข้อยอยากให้หมู่เจ้าได้กินนำข้อย แซ่บอีหลี อืม เสียดายมัน อืม อืม เสียดายมันเด้อพี่น้องเนาะ แพงกินให้มันคุ้มๆ อื้อฮือ แจ่ว แจ่วข้อย อุ้ย ข้อยอยากให้หมู่เจ้าเห็นแจ่วข้อยแหม หึ เฮ็ดจั่งใดสิเห็น หึ หึ อืม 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 ม่วนผักพี่น้อง เออ อืม ผัก อืม นี่ค่ะ อืม อืม เอ้ย สดๆเลยค่ะพี่น้อง อะ อืม ให้อวดเจ้าอวด อืม อวดผักให้เจ้า <laughs> ผักข่อยมื้อเจ้าอยากกินนำข่อยบ่ นี่ต้นหอมนะคะ อุ้ย สดๆ ตลาดนี่ข่อยมักอีหลี อืม นี่ค่ะ อู้ กินผักก่อน อืม เนาะ พี่น้องเนาะ อืม ผักจ้ำกับแจ่ว แจ่วนะคะเนี่ย แจ่วนะคะ น้ำพริกนะคะพี่น้อง อืม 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 กุ้งนะคะพี่น้องนี่แกะออก อืม อืม อืมถ้าแกะนะคะนี่เอาเอาอย่างนี้แงะออกนะคะ อืม อืม ถ้าแกะหลายบางทีเขาเจ็บเล็บนะคะพี่น้อง อุ๊ยพี่น้องขอขอโทษด้วย โอ้ยนี่ค่ะโอ้ยแจ่วขอตำเองนะคะเนี่ยอืม อืม อืม อืมอืมอืมค่ะไปอีกพี่น้อง อืมปูแน่นๆ กินปูกันค่ะ นี่ ผมเลยสิมาย่อค่ะพี่น้อง ริมทะเล ตลาดวัดลุ่มแล้วก็ตลาดลุงหนูเนาะที่ขอยฮู้จักนะคะในตัวเมืองอยู่ในตัวเมืองนะคะทุกคน โอ้ยแบบ อืมตลาดวัดลุ่มเพิ่นก็สิมีอยู่ร้านมันจะมีอยู่ร้านเดียวนะตลาดวัดลุ่มอะที่ขายปูอะตลาดลุงหนูก็รู้สึกว่า มันจะมีอยู่ร้านเดียวนะคะลองเดินดูนะคะ ทีนี้เดี๋ยวจะไผสิมาถือมือบ่ถือมือนะพี่น้องเพราะว่า มันเป็นสิ แต่ส่วนมากจะเห็นทุกวันส่วนมากจะเห็นทุกวันนะคะเออที่เนี่ยเออแบบว่า เออเรือ เพิ่น ขึ้นได้บ่ได้นะคะมื้อสิมีเพิ่นมื้อว่ามื้อลมแรงลมบ่แรง อืม ถ้ามื้อลมแรงอะมันจะเป็นที่แบบว่าเพิ่นก็จับบ่ได้จังซี้นะคะ มันก็บ่ค่อยมาติดอวนติดมองเพิ่นหยังซี้นะคะ เนาะอืม เราก็ต้องเข้าใจเพิ่นเพราะ แบบว่าจั่งใดแต่ว่าส่วนมากมาได้กินทุกคนนะคะได้กินได้กินได้กินทุกคนแซ่บๆนัวๆโอ๊ยอันนี้ลูกชายมื้อเนี่ยโอ๊ยลูกชายข้อยทุบ พี่น้องเอ้ย เป็นหยังลูกชายเนาะ ลูกชายก็ดื้อพี่น้องเอ้ย ลูกชายมันก็ดื้อ เนาะอืมมันก็ตามประสาเขานั่นแหละเนาะ ตามประสาเนาะค่ะ อือ ข้อยสิตัดออกข้อยสิกินตัวนี้มันข้อยลิโตนมันนะข้อยว่าลิโตนบ่ผิดโอ้ขอโทษนะคะเด้อ ข้อยเสียดายอืมเสียดายมันแหมเนี่ยที่จริงอะโอ๊ยบ่อยากกินดอกทุบเละแล้วแหมพี่น้องอืม แต่ว่าก็เดี๋ยวลองแกะกระดองมันออกซะก่อนอืมแกะกระดองมันออกซะก่อนพี่น้องแกะออกซะก่อนนะคะนี่อุ้ยเน้นๆพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ เน้นๆ อุ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะ อือพุ่นน่ะพุ่นน่ะ เว้ยว้าย อืม วายแซ่บบักคักอืมพี่น้องวาย อืม อืม เนื้อนี่แบบหวานหวานอู้จะเป็นบ่เสียใจ แม่ค่ะอืมมื้ออื่นถ้ามื้ออื่นได้ไปอีกสิไปชมเพิ่นอยู่เพิ่นเลือกให้แบบ เป๊ะอีหลีโอ้ยเลือกให้ทุกตัวบ่ได้เลือกเองเลยเด้อค่ะเนี่ย อืม ให้ผู้เพิ่นขายเลือกให้ เพราะว่าเราเลือกบ่เป็นอะ อืม แต่เพิ่นก็เลือกให้แบบว่าเป๊ะซุตัวอีหลี นี่ค่ะ โอ๊ย นี่ค่ะ นี่ อู้ เน้น ๆ <chuckles> อื้อฮือ หือ นี่ค่ะ อืม ผัก อืม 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 เน้น ๆ เนื้อ ๆ อืม เนื้อ เนื้อเป็นเนื้อแบบ เนื้อเป็นเนื้อเนาะ อืม อืม อ้าย นี่ค่ะ อืม โอ้ย แซ่บ เมืองระยองนี่ เป็นเมืองที่ค่อนข้างค่าครองชีพสูง สูงมากๆนะคะ อืม ข้อย อืม ขอโทษด้วยค่ะ เพราะว่ามัน อืม ขอทิชชู่ เพราะมันหยัง อันลูกชายน่ะ เพิ่นน่ะ เคาะปูข้อย อืม ขอโทษนะคะ แซ่บนะคะ ปูนะคะ แกะนะคะ ทุกคน แกะค่ะ อุ๊ย ต้อง เพิ่นว่าทุบ อืม ที่จริงเพิ่นมีค้อนทุบมันน่ะค่ะ ข้อยก็บ่มีดอก ข้อยก็โดนโดนกินเที่ยหนึ่งเรือนปู มันแกะยากบ่หยังดอก อืม บางเที่ยก็กินอยู่นำได้ยาม พอดีแฟนน่ะเพิ่นบ่มักอะเนี่ย ลูกสาวเพิ่นว่าเพิ่นอยาก ก็ซื้อมาให้ลูกสาวกิน ว้าย นะคะ บัดนี้เพิ่นกินตัวเดียวเองค่ะ เนาะ บัดพอดีเห็นกุ้งมันสด แล้วเพิ่นก็มากินกุ้ง เอ่อ ก็ซื้อกุ้งมาให้เพิ่นโลหนึ่งค่ะพี่น้อง อืม ซื้อปูอีกโลหนึ่งค่ะพี่น้อง อืม บัดนี้เพิ่นก็ซื้อแล้ว เพิ่นกินกุ้งเบิดเกือบโล เกือบโล เพิ่นก็เลยบ่กินปู เพิ่นกินปูไปประมาณหนึ่งตัวเนี่ยแหละค่ะ ที่เหลือก็ ว้าว ว้าว พี่น้อง อื้อ จิ้มแจ่ว อืม แซ่บ <laughs> โอ๊ย เสียงหัวเราะเพิ่นแหม ขอโทษเด้อค่ะพี่น้องเด้อ โอ๊ย อืม เอานะ เอาม่วนเอามันเนาะพี่น้องเนาะ มากินนำกันนะคะ อืม หมู่เจ้ามาหาข้อยเด้อ ข้อยสิเลี้ยงกุ้ง ข้อยสิเลี้ยงปูหมู่เจ้าเดะ <laughs> มาเด้อ ผู้ใดมา ข้อยอยู่ระยองเด้อพี่น้อง อืม โรงพยาบาลกรุงเทพระยองหั้นล่ะ อยู่หม้องใดจะมาหม้องหั้นโลด เรือนข้อยอยู่หั้นล่ะ ติดเลย <laughs> เอามาค่ะ โอ้โฮ แกะออก อืม ดูดกินให้มันเบิด <laughs> ว้าว อืม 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 ค่อยๆกินไปพี่น้อง อืม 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 ข้อยตั้งปูให้หมู่เจ้าเบิ่งคักๆ ให้หมู่เจ้าอิจฉาข้อยเบิ่งกันนะ อืม ว้าว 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 <laughs> หมู่เจ้าอยากกินนำข้อยบ่พี่น้อง เอ้ย พู้น พู้นน่ะ พู้นน่ะ เว้ย แซ่บพู้นน่ะพี่น้อง อู้ แซ่บอีหลีเดะบัด มี หม้องที่ไปเอานี่แบบว่าเพิ่นน่ะ ขึ้นมาจากทะเลน่ะ เพิ่นมาปลดออกจากมองน่ะ ก็มีพี่น้อง เออ มี ข้อยก็รู้จัก ข้อยก็เคยไปเอา ไปเอาเพิ่นน่ะปลดออกจากมองเลยนะพี่น้อง เพิ่นเพิ่งปลดออกจากมองอะ เออ อืม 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 ขอโทษด้วยค่ะพี่น้องเด้อ ขอมุมมามเด้อ บ่ว่ากันเนาะ กินแบบแซ่บ ซื้อมาเฮ็ดกินเองแซ่บ ถูกด้วย จะมูมามแค่ไหนก็ได้ <laughs> แม่นบ่พี่น้อง มันสิมูมามเลยอยู่เรือนเราแหม เนาะ ใส่ชุดนอนกินยังได้เลยเนี่ย <laughs> บ่ดราม่าเนาะ อย่าดราม่า เพราะหยัง อืม อืมแซ่บหลายพี่น้อง เอาตัวไหนก่อนดี โอ้ยตัวนี้ไหม นี่ เพ่เพ่เพ่ กินเบิดบ่น้อ <laughs> กินเบิดบ่น้อพี่น้องเอ้ยนี่ ว้าวอืมนี่เนาะ ตัดมันออกแล้ว นะคะพี่น้องโอ้ย แกะ แกะออก แกะออกนะคะ ว้าวเดี๋ยวเด้อ อย่าฝ่าว้าวหลายอุ้ยพุ่นน่ะพี่น้อง พุ่นน่ะพี่น้องอุ้ยลง นู่ย ว้าวพุ่นน่ะพี่น้องที่จริงมันจะมีไข่มีหยังในนี่เด้บ่บ่ได้เอิ้นบ่ได้บ่ได้เลือกปูไข่ เอาปูเนื้อเอ้ยบอกเพิ่นว่าเอาแบบอืม เนื้อเน้นๆนั่นสินะเพิ่นเนาะบอกเพิ่นเพิ่นเลือกให้ก็คือว่า เป็นปูตัวผู้ที่แบบว่า เฮ้ยเนื้อมันเน้นๆเลยนะพี่น้องว้าวหักหักได้บัดพี่น้องหักเคิงอ่าจั่งซี้ค่ะ เอาอันนี้มันออกนี่ค่ะนี่อันจั่งซี้ไหม เอาออกนะคะอืมออกนะคะ บัดนี้ กรรเชียงมันหักออกค่ะพี่น้อง ว้าย เสียดายมันเนาะหล่นใส่ขาข้อยพะนะ อืมอร่อยมากๆค่ะ อืมแซ่บอีหลีทีหลังสิซื้อปูไข่ดอกเดี๋ยวมื้อนี้ซื้อเป็นปูพอดีเอิ้นบอกเพิ่นว่าปูตัวตัวผู้เพิ่นก็ว่าเนื้อมันสิแน่นๆน่ะนะจ้ะก็เลยว่าเออเอาแบบเนื้อแน่นๆดีกว่าอืม บัดนี้มื้ออื่นน่ะข้อยสิให้เพิ่นเอิ้นน่ะ เอาปูไข่ไข่ปูตัวเมียไข่ไข่มื้ออื่น มื้ออื่นบ่ว่างว่ะมื้ออื่นข้อยบ่ได้มาไลฟ์สดดอกอืมมื้ออื่นข้อยบ่ได้อัดคลิปดอกข้อยไปเฮ็ดงาน เอามื้อใหม่ สิเอาปูแบบเน้นๆมาให้เจ้ากินเลย กินให้เจ้าเบิ่ง เนาะพี่น้อง นี่ จั่งใดเนี่ยจั่งใดว่าติพี่น้อง ว้ายมันลงไป อืม พี่น้อง อืมเน้นๆนะจ้าอุ้ยเบิ่งแหน่ นี่เนาะอุ้ย <laughs> มีผู้ใดมักกินปูคือข้อยบ่พี่น้องนี่ว้ายน่า อืม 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 นี่กินกับผัก ผักสดๆ อืมอืม อืม สิบเก้านาทีอะพี่น้อง ข้อยสิขอลาได้ป่ะ อืม เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป นะคะ โอเค งั้นวันนี้พอแค่นี้นะคะ เดี๋ยววันหลังนะคะมา เอ่อ อัปเดตกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ